กราบนมัสการครับหลวงพ่อ เฮ็ดหยังน้อมาตากเขาซอยโยมบ่เนี่ย
<laughs> ลงมาเมื่อกี้นี่ลงมาเมื่อกี้
ฮะ
แต่ลูกมาแล้ว
เลยมากระเต็ดเขาซอย
บ่เป็นตะนอนว่าซั่น
โอ้มาซอยตากเขาเพิ่นตัวนี่
ไว้ทั้งตายทั้งกอก
มันแท้เนาะหลวงพ่อนี่เนาะ
ทั้งยกไปในรถพุ่นแล้ว
<laughs> ครับทั้งตากเขาทั้งก่อเขาซอยหยาดซอยโยม
เอา ซอยหำบ่เอาเดี๋ยวนี้ยกผู้เดียวนะ
เนี่ย ซอยหามซอยหยัง ตากเขาซอย โอ้งวดหันเข่าคักเนาะ
ยก
สามตัวตรงสามตัวโต๊ดทั้งบนทั้งล่าง
ยกร่างให้แล้วเนาะ
เออ
ยกร่างให้ไปต้มหนูนะ ความเนี้ยมายกร่างให้ไปต้มเลยอยู่ไปพากันอยู่อะไรอยู่พาอยู่พามา
พี่น้องพ
มาไทยี่
น้อง เอฟ ซี เพิ่นอันคอมเมนต์มาหลายแล้วก็โทรมาหาผมหลาย บอกว่า ขอหมายเลขบัญชีหลวงพ่อบ่อยากดังแน่อยากร่วมทำบุญนำ
เราว่าเราบ่อยากดังดอกเราก็
ครับแล้วก็บอก ก็บอกให้อยากดังไงนี่ก็ว่าหลวงพ่อไม่อยากดังเลย
ก็เราเราตั้งชื่อเอง
<laughs> ก็ตั้งซื้อให้หลวงพ่อนี่แหละหลวงพ่อไม่อยากดังนี่แหละ
เอาเรามาที่แรก
เออจำเป็นจำเป็นต้องดังเด้อที่นี่หลวงพ่อ
เฮ้ยเราเขาเราเขาทุกวันเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเป็น
ฮะ
งวดก้อนกับเขา
เขา
เออ
เขาสู้หมดได้ยัย
เอองวดนี้เขางวดก้อนนั่นก็
นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อนี่พี่น้อง
โอ้ว่าเราบ่กลับบ่หยังนะ
ครับ หลวงพ่อบ่อยากดังนะครับเราอยากเปลี่ยนหลังคาแม่นบ่ครับหลวงพ่อ หลวงพ่ออยากเปลี่ยนหลังคาหลังนี้แล้วก็ทาสีใหม่ นะครับแล้วก็เจ๊หลวงพ่อจะเฮ็ดแบบใดนะครับ
ตีตะฟ้าให้หลังคาดีอยู่ทุนมันน้อยเลยที่ตีฟ้าก็
ฮะ ทุนน้อย ทุนน้อยก็ติดแต่ฝ้าซื้อ
อัดฟ้าขึ้นแล้วก็แต่งสีตบแต่ง
เอาพี่น้องเพิ่นถือเลขถือเบอร์น้ำเพิ่นก็สิบ่
หลวงพ่อบ่เฮ็ดหยังบ่อยากให้
บ่ให้
ญาติโยมเดือดร้อนเนาะ
บ่ให้อยากโยมเดือดร้อนเด้อ
บ่ เฮ็ดมื้อนั้นกันตามตะโยม
ฮะ
เองมื้อนี้เราเฮ็ดเองนี่เนี่ย
เนี่ยหมู่นี่เราก็เฮ็ดเองนี่นี่
เออบ่ให้เบี้ยออกยากเด้
เงินก็เงินหลวงพ่อเอง
เราเองเลย
เงินเราเอง
ทำเองเนี่ยช่าง
เฮ็ดเอง
เราเฮ็ดเอง
เราบ่อยากให้ญาติโยมลำบากยากนำ
เออเราเฮ็ดงอกๆแงกๆอยู่
แม่นหมดแหละนะหมดตอนต้นไม้
จังซี่แล้ว แต่เราเฮ็ดเบิดเราลมไม่ลม
งอมเยี่ยมงอมยังอยู่คนเดียวบ่ได้สนใจบ่ได้
นะครับจะขึ้นหมายเลขบัญชีให้นะครับอยากร่วมทำบุญ กับหลวงพ่อบ่อยากดังก็ เราจะศรัทธาพี่น้องนะครับเนาะ
เอาไม้ไม้เอาไม้เหล็กตัวซับหัวหน้าจะไปให้
คนละร้อยคนละร้อยสองร้อย ฮะ
ไม้เหล็กตัวซับระดับหัวหน้า
หมายเลขโทรศัพท์ เอาหมายเลขโทรศัพท์ผมมา เอฟ ซี เพิ่นก็โทรหาผมซะแล้ว <laughs>
บ่ได้หยังกัน
หลวงพ่อ
ก็ที่
หลวงหลวงพ่อบ่ทันสะดวกให้เบอร์โทรเนาะ
บอกเบอร์โทรบอกให้ดอกหลวงพ่อ
อ๋อ
ให้เจ้าเดียวนะ
นะครับเอาหลวงพ่อประกาศให้นี่ได้นี่ เบอร์โทรเนี่ยบ่ทันให้
บ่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 อย่าอย่าได้แท้
บ่ได้เนาะอ่ะหลวงพ่อบ่อนุญาต เบอร์โทรเด้อ เอฟ ซี คนทุกท่านนะครับ ถ้าอยากร่วมทำบุญก็ตามหมายเลขบัญชีนะครับตามหมายเลขบัญชีนี้เลย นี่
ก็
แต่สำนีก็หลวงพ่อก็ ลำบากใจแล้วครับ อ่อนว่าหลวงพ่อดินี่ หลวงพ่อไม่อยากดัง นะครับถ้าหาก เอฟ ซี อยากร่วมทำบุญครับตามหมายเลขบัญชีนี้นะครับเนาะธนาคารกรุงไทย สามสี่ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งสี่สามสามนะครับ ครับชื่อบัญชีนะครับนายเกิดสมนอกนะครับเป็นหมายชี้หมายเลขบัญชีตั้งแต่เปลี่ยนโยมเป็นฆราวาสอยู่ นะครับบ่ทันได้เปลี่ยน บ่ทันเปลี่ยนบัญชีอันนี้ของดีหลวงพ่อด้วยส่งมากันนะไปหามีเลข อยู่หัวอย่างน้อยเนาะ มีเลขมาน้อยเนาะ นี่ ไม้เท้ากายสิทธิ์ มีเลขบ่หรอหลวงพ่อ มีเลขบ่น่ะในนี่
เราบอกกับบูกันนะ เอาที่ออกตัวใด
ที่ออกตัวใดเด้ ครับ มีเทมาบ่ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อมี ตัวเลขแนวทางของหลวงพ่อมีที่มาบ่สนอกคือเข้าสู่งวดสู่งวดแท้ หลวงพี่
มันไปหลายๆสำนักเขาจะสำนักวะ
มัน เอางวดนี้เข้าหลายสำนักอยู่ตัวละครับ ครับงวดนี้เข้าหลายอยู่เข้าหลายหม่องอยู่ เข้าหลายสำนักอยู่ ครับ งวดนี้
เขาคิดถึงอยู่นี่
หลวงพ่อจะเข้าป่าเมื่อไหร่ครับ
วันที่แปด
หลวงพ่อจะเข้าป่าวันที่แปด
วันพระ
วันพระที่แปดหลวงหลวงพ่อจะกลับมาอีกเมื่อใดครับกลับวัดอีกเมื่อใด
โอ้เลยยี่สิบกว่า เขาเขาป่านึงก็เก้ามือ
ฮะ
ออกกำพันแล้ว จะกี่กลับมาจะกี่ต่อว่ากับพวก
ไม่
ต่อ
ติไปตะเลือดได้ติปู
เคยไปยังนั่นนะ กลับก็กลับมาได้สามปลาสองปลาอะไรนี่ค่อยกลับมา
อืม
พอเราไปเข้ากรรมต้องใส่กรรมใส่เวทแล้วก่อน
หลวงพ่อจะไปเขากำ
ต้องไปเข้า
จะเข้าป่าไปปณิวาสบ่ครับ
เออ
หลวงพ่อไม่อยากดัง เด้อหมายเลขบัญชีนะครับให้ได้แล้ว นะครับหลวงพ่อก็บ่อยากให้ปานใดนะครับเนาะบ่อยากรบกวน นะครับ
บ่อยากรบกวนพี่น้องแล้ว
ปิด ครับ
มีโชคมีลาภเฮ็ดตรงไหนก็ได้บุญ จะได้สบายใจ
ครับ
เออเจ้ากรรมนายเวร
อืม
แล้วก็ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร
ครับ
จงมารับเอาส่วนกุศลที่ ข้าพเจ้าภาวนา ขอตั้งจิตอุทิศ
นะครับคุณ ครับคุณธนิกานะครับเฉิดฉาย นะครับฝากร่วมทำบุญห้าร้อยบาทเด้อนะครับฝากร่วมทำบุญห้าร้อยบาท นี่นะครับนี่ ห้าร้อยบาทอ่ะผมจะใส่ขันอยู่นะครับเนาะ นะครับผมอ่ะครับผม ขอรับนะครับ ห้าร้อยบาท อ่ะสาธุสาธุนะ นะครับผมคุณธนิกาเฉิดฉายนะครับร่วมทำบุญกับหลวงพ่อไม่อยากดัง
ส่วนบุญส่วนกุศลอยู่ครับ
ห้าร้อยบาทนะครับ
อืม ต้องกลับสนอง
ให้กลับไปให้ห้าร้อยล้านพันล้านนะครับ
อาจจะมีจิตใจศรัทธาให้ ส่วนบุญส่วนกุศลจะกับสนอง
ครับ
เจ้าของ
เฮ้ย
ให้
นกวันนี้เคยมีศูนย์สามหรอปูหลวงพ่อ
ไม่ถูกแล้ว
โมโหแล้วแล้ววะ <laughs> หลวงพ่อมาโมโหแล้ว
อยากให้ให้มันบินแบบนี้เลย
หมวดนี้เอาไปสนิทก่อนเด้อแล้ววะนะครับหลวงปู่ นะครับ เดี๋ยววันที่หก วันที่หกวันที่เจ็ดเนาะปู่เนาะ ให้ผมกลับมา หาอีกที่หนึ่ง หลวงพ่อไม่อยากดัง
โอเค อย่าลืม สวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน
อืม วันนี้ปู ฝันแป๊บเดียว
แบบเดียว
คนมาต้องตัวนี้บอกหลวงพ่อ
เอาเลยเนี่ยฮะ
คนมาต้องตัวนี้บ่ต้องศูนย์สามตัวเลยนี่บ่
ต้องเวลา
อืม
เราท่านนั้นนะคุณ
ครับ
อัน ถึงเวลามันสะดุ้งขึ้นก่อนมันได้เวลาลุกแล้ว
ฝันความที่แจ้งบ่ครับหลวงพ่อ
ไม่ ตอนนั้นไปก่อน
<laughs> ได้สำนีเด้อนะครับมื้อนี้ เอาไปก่อน งวดนี้ว้ายงวดแห่งกระคักอีเดียวเนาะหลวงพ่อเนาะมาทางล่างทางบนเนาะศูนย์นี่
มาก่อนบรรพัก มันเรา ไม่ได้ปลาแล้วแต่ว่าพ่อยังเข้ามาเฮ็ดกินมันเป็นเนี่ยมันเป็นนอนเน่า
ครับ
ปลาน่ะ
ครับ
มันเลย แต่ก็ มันยากหลายกันนี่ คนตาคนแก่ยากมากบอกตียากยาก ห้าศูนย์แปด หาเก่า
อันเก่ามันบ่ครับ
อันเก่าที่แรกมา
อืม อันเก่า หลวงพ่อฝันว่าได้ปลา เอาปลามาเฮ็ดกินนี่ปลาก็ มีแต่ปลาตัวเน่าๆเนื้อเน่า ตอนนี้มีผู้เฒ่ามาบอกว่าต้องตีให้ยากสิบอกเอง
ที่บอกบอกเลย
ห้าศูนย์แปดเลย นี่ อันอันหมดที่แล้วด้วยนี่ครับนี่ หมดที่แล้วห้าศูนย์แปด หลวงพ่อไม่อยาก
ถามก่อน
มื้อนี้ก็ได้แค่แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะนี่ <laughs> ตัวนี้นะหลวงพ่อเราเขียนให้ศูนย์สามนี่ ศูนย์สาม ตัวเดียว วันที่หกแม่นบ่ครับให้ผมเข้ามาหาอีกทีหนึ่ง
วัน วันที่แปดวันวันพระ
แม่นบ่ วันที่แปดวันพระ แปดวันพระ มื้อนี้วันที่อะไรเนี่ยมื้อนี้วันที่
สอง
วันที่สอง
ไปถอนแถวนั่นนะ
วันที่สองวันศุกร์ สามเสาร์ สี่อาทิตย์ห้าจันทร์ หกอังคาร เจ็ดพุธ
เคยลำบากเคย เคยเคยเขาอยู่จุ่มพ่วง เป็นผู้ซอยอยู่สมัย
ครับ
ขนาดคนเจ้าถิ่นเขายังหาเสียงขาง้อขาหมูอยู่บ่ได้
ครับ
มานั่งอยู่บ้านซื่อ
อืม หลวงพ่อไม่อยากดัง เอฟซีเพิ่นกัน
ขายข้าวใส่ซองยังเป็นผู้นำชุมชนนี่ขายข้าวใส่ซองยังเพ่งเขาห้องละแต่ก่อน
<laughs>
เป็นเดือนแปดร้อย
อืม
ไปมาพันสองสองสามมัน
หลวงพ่อได้จากพรรษาเลยเนาะครับ
ก็วัดหกศูนย์ หาพรรษา
โอ้ได้หาพรรษาแล้วเนาะ หาพรรษาแล้ว วันที่หก
ปีหน้านี่ก็เจ็ดสิบแล้วอายุ
หลวงพ่อ อายุเจ็ดสิบ
หกสิบเก้าปีมันเป็น
นั่ง
มันเป็นหก
สนทนากับปู่เป็นชั่วโมงแล้ว สุดท้าย
ตอนนี้มีเวลา
นะครับ ครับตาม
เอารับ
ก่อนที่ล่ำลานะครับ
รับถึงละพร
รับศีลพรนะครับ อ่านะครับเตรียมตัวรับศีลพรเด้อพี่น้องเอ้ย
บุญกรรมพนำเกิดเรากำเนิดไปชาติหน้าอกุศลต้นทุกมากุศลาทางสวรรค์ของเบาเราเอาไปได้จงหาไหว้ให้ครบครันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานศีลนั้นกิจดีภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหายาชาเลยสาธุ
สาธุสาธุสาธ
พลังรุวยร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 วย
รวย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 นะครับผมสำหรับแนวทาง
ก็ได้สร้างบุญสร้างกุศล
หลวงพ่ออยากดังเมื่อนี้ก็ให้ไปแล้วครับเนาะศูนย์สามเดี๋ยวรอสามตัวนะครับวันที่หกวันที่เจ็ดนะครับมาติดตามอีกครั้งหนึ่ง
มีสุขภาพ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ
คนโนสุขังวลังสาธุ